Cosmic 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 ก็เพราะว่าเท่และมีสไตล์ จะเต็มไปด้วยดีไซน์ Brand of the world Cosmic กับ worldwide หลากหลายมีตั้งมากมาย สีสันสะท้อน your eye วิวัฒน์เวลาที่วิ่ง แม็กวิ่งก็เป็น
สวัสดีค่ะ เซลล์แหม่มใจดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เซลเมสายเปย์ค่ะ คุณอยู่กับช่อง YouTube รถโตโยต้านะคะ รถยนต์โตโยต้านะคะ ที่ทางบ้านค่ะ การันตีว่าช่องนี้แต่งรถได้เท่มากค่ะเท่โคตรๆเลย
แล้วก็สวยที่สุดในโลก <laughs> ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่งรถหลากหลายสไตล์นะคะ เรารีวิวรถนะคะมาแล้วกว่า100คันค่ะ ให้ลูกค้านะย้อนกลับไปดูในคลิปในช่องนี้ได้นะคะ กดติดตามไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดค่ะ รถเท่ๆแบบด้านหลังคันนี้ค่ะ
แหม่มว่าคันนี้เป็นคันที่ลูกค้าอยากดู เพราะว่าเป็นรุ่น cab นะคะ
ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยบ่อยๆเนี่ยเราจะรีวิวเป็นรุ่น4ประตูกันซะมากนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น
ค่ะ
cab นะคะ แล้วก็สวยด้วยนะคะ
ห้ามพลาดนะคะ เป็นรุ่นอะไรคะคุณแหม่ม
Toyota นะคะ Revo 2.4 รุ่น Mid นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ เป็น Smart Cab นะคะ ZEdition ค่ะ
ค่ะ
ราคาอยู่ที่ 745,000 บาท แต่ว่าแต่งสวยมาก
ในรุ่นนี้นะคะ แต่งจัดเต็มแค่ไหนนะคะ แล้วคนที่ชอบรถสีดำค่ะ แต่งและดูดีค่ะ คันนี้แบบเท่มากเลยค่ะ ก็คือมีสไตล์ค่ะ
ใช่หมายว่าเท่มากเลย
ไปดูกันได้เลยค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ช่องนี้นะคะก็บอกแล้วว่าแต่งรถได้แบบเท่สุดๆค่ะ คันด้านหลังนี้ก็เท่โคตรๆเลย เพราะว่าเป็นสีดำนะคะ สีดำที่แต่งแบบนุ่มลึกเท่ค่ะ แบบว่าสุขุมมากเลย คันนี้นะคะ คุณหนึ่งค่ะ จากปทุมธานีนะคะ ส่งรูปให้เมย์ดูก่อนเลยว่าพี่เมย์ครับ ถ้าผมจองกับพี่อ่ะผมดาว 200,000นะผม ได้อะไรบ้างแล้วได้แบบในรูปไหมค่ะ คุณหนึ่งก็ส่งรูปให้ดูค่ะ เป็นZ Edition ที่ Cosmic เขาแต่งให้นะคะเมย์บอกว่าคุณหนึ่งคะถ้าอยากได้แบบนี้ก็จัดให้ได้เลยค่ะ วันนี้ค่ะเราก็เลยมาลงตัวกันที่ด้านหลังสีดำค่ะ รุ่นนี้นะคะก็คือท็อปสุดของ cab แล้วแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่4ประตูมันอาจจะดูใหญ่ไปใช่ไหมคะ อยากได้สไตล์ cab ว่าหล่อแค่ไหนนะคะ ก็แต่งจัดแต่งได้อย่างคันนี้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ พอเป็นรุ่นท็อปเนี่ยไฟหน้าเขาจะเป็นไฟ projector lens หมดแล้วนะคะกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมตัดกับตัว metallic สีดำนะคะ แล้วก็สีดำตัวนี้ Attitude Black Mica เนี่ยหล่อดุดันดำของดำที่เราต้องมีนะคะเขาแต่งคันนี้เป็น all black เลยนะคะ แล้วก็ชุดแต่งสเกิร์ตเนี่ยค่ะ เราก็จัดประกบกับชุดแต่งของ Fortesza นะคะ รุ่น Formulus ค่ะ รุ่นนี้นี่ก็จะเป็นรุ่นล่าสุดของตัว Fortesza เลยค่ะ กระจังหน้าของเขาเนี่ยเขาจะทำ layer ของเขาสวยมาก เมย์ก็รีวิวไปหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ยังไม่เคยประกบกับตัว cab เนอะมาดูตัวกระจังหน้าค่ะ ที่มันประกบกับตัวรถสีดำอ่ะ ของ Fortesza เนี่ยค่ะ เวลาที่เขาทำสีตัวชุดแต่งนะคะ เขาทำสีเดียวกับ Toyota เลยก็คือสีระบบแห้งช้านะคะ เม็ดสีเดียวกันเลยค่ะ ก็จะเป็นดำ metallic แบบนี้ค่ะ มันก็จะตัดมาเป็นดำด้านนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยค่ะ ที่เป็น diffuser ด้านล่างเนี่ย ก็จะเป็นดำ metallic นะคะ แถมยังมีตัดขอบแดงแบบนี้ค่ะ เขาจะมีตัวดักลมตัวนี้ด้วยค่ะสองข้างเลย ยิ่งทำให้ดูแบบเท่แล้วก็สปอร์ตนะคะ ด้านล่างเนี่ยไม่ได้ทำรถให้รถเตี้ยลงนะ คุณก็ผ่านอุปสรรคไปได้เลยค่ะ แต่มันทำให้ดูใหญ่อลังการค่ะ มาดูด้านข้างกันนะคะว่าตัวสเกิร์ตด้านข้างเป็นยังไงบ้างค่ะ ชุดสเกิร์ตด้านข้างนะคะ ข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะมี plate นะคะของ Formulus สวยๆแบบนี้ค่ะ เขาออกแบบมาให้มันโปร่งกว่าตัว แบบเดิมนะคะของตัวรถค่ะ body รถนะคะ แล้วก็เขาไม่ต้องเจาะรูรถเลยนะคะ เพราะว่าเขาใส่กับตัวน็อตเดิมของตัวน็อตของโตโยต้าค่ะ ด้านข้างบังโคลนก็ยังอยู่ใช้งานได้นะคะ ของเขาเนี่ยการผลิตการขึ้นรูปของเขาค่ะ มีมาตรฐานนะคะ แล้วก็แข็งแรงมากเลยเวลาติดตั้งอ่ะใช้เวลานานอุปกรณ์แบบดีมากเลยเมย์ก็ไปดูการผลิตของเขาการติดตั้งของเขาเนี่ยจะบอกว่า ช่างมาติดตั้งใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงที่มาติดตั้งได้นะคะ กว่าจะเสร็จนะคะ แล้วเวลามันมาประกบตัวรถมันจะฟิตพอดี เพราะว่าเขาออกแบบมาดีเนาะดูลูกค้าดูด้านนี้สิ มันก็โค้งรับกับตัวโป่งล้อของตัว ZEDITION เลยค่ะ แล้วก็ทำ ยาวๆแบบนี้เลยค่ะ ชุดสเกิร์ตด้านข้างตัว cab เนี่ยจะเห็นว่ามันดูเรียวดูด้านล่างดูเรียวอีกนะคะ เพราะว่าเขาทำมาให้มันแหลมค่ะ ก็คือตัดลมด้วยแบบ aerodynamic สวยมาก แล้วก็ชุดนี้ค่ะ ชิ้นนี้ก็สวยเขาไม่ได้ออกแบบมาเรียบๆนะคะ ชิ้นนี้เนี่ยชิ้นระหว่างตัว body รถกับตัว cab เนี่ยค่ะเขาออกแบบมาเนี่ยรับกับตัวช่องตัวนี้เลย แล้วก็มีสติกเกอร์ Formula สีขาวแดงด้วยค่ะ สวยมากแล้วเขาก็ออกแบบมาให้โค้งแบบนี้นะคะ ไล่ลมออกไปทางด้านข้างล้อนะคะ เพราะโป่งเรียบเลย ให้รับกับตัวโป่งของตัว ZEDITION ค่ะ มาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็ยังเห็นไหมว่าตัวบังโคลนเขายังอยู่เลย เวลาเขาติดตั้งเนี่ยบอกแล้วว่า Formula เนี่ยไม่ได้เจาะตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ออกแบบมาอย่างดีค่ะ บังโคลนก็ยังอยู่ติดแน่นค่ะ ตัวโอ้โห แน่นมากใช้มือง้างยังไม่หลุดเลยจะบอกว่าถ้าใครเลือกชุดแต่งแบรนด์นี้แพงเกือบจะแพงที่สุดในท้องตลาดเลยนะ แต่เมย์ก็ให้คุณหนึ่งฟรีนะคะ ถามคุณหนึ่งได้เลยค่ะ ตัวด้านหลังเนี่ยมันก็ออกแบบมาให้เรียบไปกับตัวรถ ลูกค้าฟังเสียงดิ เหมือนเราลูบตัวรถเลยค่ะ ก็คือทั้งวัสดุนะคะ ทั้งสีสันนะก็จะเนียนมากเลย เป็นสีเดียวกันเลยนะคะ ไม่ด่างนะคะ สวยมากแล้วก็ตัวโค้งด้านหลังเขาก็ตัดมาให้เป็นเหมือนมุมรีดลมแบบนี้ค่ะ ให้ตัวด้านท้ายมันเพียวขึ้นนะคะ ทรงให้ทรงเหมือนน่าจะกดเล็กน้อยค่ะ แล้วด้านหลังก็เชิดไล่ลมออกมาระบายแบบนี้ค่ะ แล้วก็ล่างสุดจะเป็นดำด้านเลยนะคะ ก็คือตัว diffuser ตัวนี้สวยมากเลย วัสดุเป็นดำด้านเข้ากับตัวรถ แถมยังเวลาออกแบบตัวปิดท้ายเนี่ยตัวสเกิร์ตชิ้นท้ายเนี่ยค่ะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย ทำให้องศามุมเขาสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ มีโลโก้ Formula เนอะนี่คือด้านหลังนะคะของชุดสเกิร์ตค่ะ คือถ้าไม่มีมันก็จะโล้นมากเลย เพราะว่า ZEDITION เนี่ยเขาไม่ได้กันชนท้ายมานะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Mid นะคะ ตัวไฟท้ายก็จะเป็นตัว LED แบบนี้ค่ะ เวลาเบรกก็ชัดเจนสวยงาม เดี๋ยวเมย์เปิดไฟให้ดูนะคะ ตัวไฟท้ายนะคะในรุ่น Mid นะคะเขาจะเป็นแบบ LED แล้วค่ะ ก็จะเวลาขับไกลๆเนี่ยสว่างชัดเจนมากเลย แต่ถ้าใครเนี่ยงบประมาณไม่ถึงรุ่น Mid นะคะ ซื้อรุ่น Entry ไปเนี่ยแล้วอยากให้พี่เมย์จัดให้เป็นแบบไฟท้ายเท่ๆแบบนี้เมย์ก็จัดให้ได้นะคะ สามารถถามเมย์มาได้เลยค่ะ ในรถรุ่น Mid นะคะ ตัวปิดเปิดของรถยนต์นะคะ จะเป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็ไฟเบรกค่ะ ชัดเจนดวงที่ 3 แบบนี้นะคะ กระบะ liner ก็ติดตั้งของโตโยต้าแท้ค่ะ ใช้ cab แล้วบรรทุกได้ไหมบรรทุกได้แล้วก็แต่งซิ่งได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ของแต่งชิ้นหนึ่งค่ะ ที่เมื่อกี้ไม่ได้พูดถึงใช่ไหมคะ อยากให้พูดถึงกันแล้วใช่ไหมคะ คือล้อแม็ก COSMIC นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูว่าดีไซน์มันจะเท่แค่ไหนค่ะ ถ้าพูดถึงล้อ COSMIC นะคะเราต้องถอดแว่นดูกันเลยทีเดียว เพราะว่าเป็นล้อแบบคุณภาพสูงนะคะ เขาแบบเป็นล้อที่มีสไตล์นะคะ โดดเด่นนะคะ ขายไปทั่วโลกเลยเป็น worldwide ด้วยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นพิเศษเลยนะคะ ของดำในปีนี้ของดีที่เราต้องโดนนะคะ COSMIC ก็เสี่ยอู๊ดการันตีมาเลยนะคะ รุ่นนี้ค่ะเป็นรุ่นที่ฉลองครบรอบ 10 ปีนะคะ 10 year anniversary นะคะเป็น Estimo ค่ะ Estimo คือเมย์ขายมาแล้วนะคะกว่า 50 คันเลย เพราะว่าพอลูกค้าดูเนี่ยแล้วว่าชอบ เพราะว่าเขาออกแบบมาได้ดีมาก แล้วก็คุณภาพมาตรฐานเนี่ยเขาสูงมากๆเลยค่ะ เขาผลิตแบบรีดขยายนะคะทำให้ล้อพวกนี้เบาเป็นพิเศษนะคะเขาไปใส่ในสนามแข่งก็คือเชื่อมั่นได้เลยว่า ถ้าเอาไปใช้ในรถยนต์เนี่ยได้ทั้งความแรงได้ทั้งความหล่อนะคะ แล้วก็ของดำที่ลูกค้าเลือกค่ะ ก็จะเป็นสีดำเงานะคะ จะมีโลโก้ Cosmic Racing Wheel แบบนี้ค่ะ จะด้านในนะคะจะเป็นฝาครอบของตัว Cosmic เขียนสวยๆเลยเป็นโลโก้สีแดงแบบนี้ค่ะ ลูกค้านะคะ เลือกประกบกับตัวน็อตนะคะ สีดำค่ะ แล้วก็ฝาครอบดิสเบรกนะคะ ลูกค้าขอตัดเป็นสีแดงค่ะ หล่อๆแบบนี้เลยค่ะ ประกบนะคะกับยางซูแม็กค่ะซูแม็กตัวรุ่น 86S แบบนี้นะคะซูแม็กเนี่ยก็คือเป็นยางคุณภาพดีคู่คนไทยมานานแล้วค่ะ ลูกค้าเลือกซีรีส์ 255/50 นะคะ เวลาประกบแล้วนะคะ มันก็เต็มซุ้มนะคะ แล้วก็เหลือ support ไว้แบบนี้ค่ะ การขับขี่นะคะ แบบไม่ต้องโหลดค่ะ ขับขี่ได้ดีมากๆเลย นี่คือล้อด้านหน้ากว้าง9ครึ่งนะคะ เดี๋ยวไปดูล้อหลังกันค่ะ เรามาดูล้อหลังนะคะที่กว้าง 10 ครึ่งค่ะ ลูกค้าก็เลือกลายไม่ชอบมากเลยเพราะลายนี้พอดีพอดีหล่อแบบพอดีพอดีลูกค้าเนี่ยไม่อยากจะเยอะนะคะ ก็เลือก COSMIC ค่ะ เซลล์บางคนนะคะเขาไม่ได้ให้นะ COSMIC ทำไมเซลล์เมย์สายเปย์ถึงให้นะ ก็เลยจะบอกตรงนี้เลยว่าตัวล้อ COSMIC เนี่ยด้วยราคาเขาเนี่ยเป็นล้อคุณภาพสูงราคาแพงนะคะ แต่ของเมย์เนี่ยถ้าอยากได้นะคะบอกเมย์นะคะ เมย์จัดให้ได้แบบนี้ค่ะ บางที่นะคะซื้อรถล้อแม็กดีๆ ไม่ได้เลือกเลยนะคะ เซลล์ก็จัดชุดมาให้เลย แล้วก็เลือกของแต่งแบบนี้ไม่ได้นะคะ เลือกยางไม่ได้เลือกอะไรก็ไม่ได้เลยค่ะ ก็คือดาวน์0 บาทแบบนี้ค่ะ ก็คืออย่างเงี้ยเมย์ไม่ทำนะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเอารถไปใช้งานเนอะมันก็จะต้องได้ของที่มีคุณภาพดีๆ ได้ของแพงถ้าอยากได้ก็ต้องจัดให้นะคะ แล้วก็ทำไมลูกค้าถึงเลือกล้อ COSMIC เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเอาไปขนของนะคะ เวลาที่ขับรถไปลงของไปซื้อของค่ะ มันก็เขาจะบอกว่ารถล้อมันมีคุณภาพจริงๆเวลาที่ล้ออื่นเนี่ยบรรทุกได้แค่ข้างละ 500 กิโลใช่ไหมคะ COSMIC เขาทำได้ถึง 850 กิโลค่ะ แล้วก็เทคโนโลยีการ extended ของเขาเนี่ยคือการรีดขยายอะค่ะทำให้ล้อเนี่ยมีน้ำหนักเบานะคะ อย่างแรกเลยไม่กินน้ำมันนะคะ ขับเร็วขับแรงนะคะ แล้วก็เกาะถนนอย่างดีค่ะ ไม่ว่าคุณจะซื้อรถนะคะ รถกระบะ รถเก๋ง Fortuner Cross Camry นะคะ ใดๆก็ตามที่เป็นของ Toyota ค่ะ เมย์ก็ติดฟิล์มเซรามิกให้เหมือนกันนะคะ ไม่ได้จำแนก เกรดรถรุ่นรถแต่อย่างใดนะคะ เป็นรุ่น Entry ตอนเดียวก็จัดฟิล์มแบบนี้ค่ะ เป็นเซรามิกนำเข้าจากอเมริกาของ e x t r a c o นะคะ ทางบ้านก็ถ้าเคยดูเมย์ก็รู้ดีทราบดีอยู่แล้วว่า ราคาต้นทุนเขาเป็นหมื่นเลยนะคะ แต่เมย์ก็แถมให้ฟรี แล้วก็เลือกซีรีส์ได้เลือกซีรีส์ความเข้มได้ค่ะบานหน้า 40 อย่างคันนี้ลูกค้าเลือกบานหน้า 60 รอบคัน 80 นะคะ เราติดตั้งอะไรให้บ้างนะคะกันศาสตร์ของโตโยต้าค่ะ มือจับนะคะ ลูกค้าเลือกเป็น Kevlar ค่ะ แล้วก็กระซิบเมย์มาว่าพี่เมย์เดี๋ยวผมจะไปใส่ครอบกระจกมองข้าง Kevlar นะคะ กับกระจังหน้าของ ร้าน PSP Shop นะคะ ที่แต่งให้โตโยต้ามาดูภายในของตัวรุ่น Mid นะคะ ZEDITION รุ่นท็อป cab เนี่ยข้างในหรูหราแค่ไหนนะคะ แล้วก็ ราคาตัวรถ 745,000 เนี่ยเขาให้อะไรในด้านในบ้างนะคะมาดูกันค่ะ นี่คือรถ Smart Cab นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในนะคะของรุ่น Mid กันค่ะ ว่ารุ่นท็อปเนี่ยภายในจะเรียบหรูดูดีแค่ไหนนะคะ
แล้วก็กว้างแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ
เวลาขึ้นรถยนต์นะคะ ก็ยังขึ้นง่ายเหมือนเดิมค่ะเป็น ZEDITION นะคะ แล้วก็เบาะที่เราทำให้เนี่ยก็คือเบาะหนังนะคะดำเดินด้ายสีแดงค่ะทำให้โหเข้ากันทั้งด้านนอกด้านในเลย ใครมานั่งนะคะ ก็จะร้องแบบว้าวมากๆเลยนะคะ เวลาที่เราทำเบาะหนังให้วัสดุที่เป็นผ้านะคะ เหมือนแผงประตูด้านข้างนี่ค่ะ เรารื้อออกหมดเลยนะคะ แล้วก็ในรุ่น Mid เนี่ยก็ตกแต่งแถบสีเงินแล้วก็โครเมียมแบบสวยมากเลยค่ะ หน้าจอนะคะพวงมาลัยนะคะโหพวงมาลัยสวยมากเลย แล้วก็มีปุ่มกดที่พวงมาลัย หน้าจอข้อมูลส่วนบุคคล เครื่องเสียงแบบจอสัมผัสนะคะทำให้เราให้อารมณ์มากเลยว่า ถึงเราขับรถที่เป็นรถแคปใช่ไหมคะ แต่เขาดีไซน์มาให้ข้างในเนี่ยเหมือน SUV เลยค่ะ แล้วก็เบาะหลังเป็นไงบ้างคะผู้โดยสารด้านหลังคะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าเบาะหลังนะคะนั่งสบายมากเลยนะคะเพราะว่าเราออกแบบมาและดีไซน์นะคะให้ข้างหลังดูกว้างมากแล้วก็ที่สำคัญนะคะให้ความเป็นอเนกประสงค์นะคะไม่ว่าลูกค้าจะขนของหรือว่าจะมีผู้โดยสารนั่งทางด้านหลังนะคะก็สะดวกสบายมากๆเลยนะคะแล้วก็เอาใจคนขายาวนะคะลูกค้าสามารถสอดเท้านะคะไปที่เบาะด้านหน้าได้เลยแบบนี้ได้เลยนะคะสบายมากเลยค่ะ
ถ้าแก๊งนะคะอยากได้รถยนต์นะคะ เอาไปทำมาหากินนะคะ หรือว่าจะเอาไปเที่ยวนะคะ ก็ซื้อรถแคปได้เลยค่ะ สบายใจได้เลยว่าทั้งขนเงินนะคะ แล้วก็ขนคนได้ไหมคะคุณแหม่ม
สบายมากเลยค่ะ
ค่ะ แล้วโปรโมชั่นนะคะของรถยนต์คันนี้นะคะ ไม่ต้องกำเงินมานะคะถึง 200,000 เหมือนคุณหนึ่งก็ได้ค่ะ คันนี้นะคะเราจัดดาวนะคะ ให้เพียงแค่ 29,000 บาทค่ะ ในรุ่นเกียร์ออโต้นะคะ และในรุ่นเกียร์ธรรมดาค่ะ ราคาเขาก็ดีดีค่ะคุณแหม่ม
มันบอกได้เลยว่านะคะ ถ้าเกิดลูกค้านะคะซื้อเป็นเกียร์ธรรมดานะคะราคา 612,000 นะคะ หรือว่า 619,000 สำหรับสีเมทัลลิกนะคะ ลูกค้าดาวน์เพียงแค่ 19,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ
แล้วก็ได้ของแถมชุดแต่งแบบนี้ไปเลยนะคะแล้วขอพูดนิดนึงค่ะ ตัวล้อนะคะเลือกได้นะคะ แต่ถ้าเป็น Cosmic Lenso นะคะ เพิ่มเพียงแค่ 10,000 บาทเท่านั้นค่ะ คุณก็จะได้จัดเต็มไปแบบนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ของแถมบอกเลยว่าเยอะมากเลยนะคะ ที่สำคัญเลยคือเรื่องของคนค้ำประกันเนาะ
ค่ะ
ของเราไม่ต้องใช้คนค้ำประกันเลยนะคะ ทุกกรณีทุกแคมเปญนะคะ ที่เรามีให้กับคุณลูกค้านะคะ ลูกค้าขอใบเสนอราคาแบบใหม่มานะคะ ให้ลูกค้านึกเลยว่าไม่ต้องค้ำประกันแล้ว
แถมอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปคุยต่อหน้ารถเลยค่ะให้ดูรอบคันโอเวอร์วิวของรถยนต์คันนี้เนี่ยเขาโอ้โหแต่งแบบ
ได้เลยค่ะ
all black นะคะ ลูกค้าอยากได้ดุดันเข้มนะคะ แต่ก็ยังคงความหรูหราไว้ค่ะ
ใช่
ในรุ่นนี้คะเราแถมอะไรให้บ้างคะ
ค่ะ ประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะทะเบียนพรบนะคะบอกเลยว่าทุกๆค่าใช้จ่ายนะคะเราแถมให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะฟิล์มกรองแสงนะคะถ้าเกิดซื้อรถกับเซลล์แหม่มเซลล์เมย์นะคะฟิล์มกรองแสงนะคะก็จะต้องเป็นฟิล์มเซรามิกเท่านั้นนะคะของเซรามิกเอ็กตาคูเฉพาะฟิล์มราคาเท่าไหร่คะคุณเมย์
เฉพาะฟิล์มก็ต้นทุนอยู่ประมาณ10,000 กว่าบาทค่ะ ก็ยังให้ฟรีนะคะ
เปย์หนักมาก ใช่แล้วก็ ฟิล์มกรองแสงนะคะพรมปูพื้นนะคะกระบะ liner ของโตโยต้าแท้นะคะกันสาดข้างนะคะล็อกยางอะไหล่นะคะปลายท่อที่สำคัญเลยคือเบาะหนังนะคะเบาะหนังมูลค่า 9,000 ถึง 10,000 บาทนะคะของเราใช่แถมให้หมดเลยนะคะ
ได้ทุกคันนะคะเบาะหนัง นึกนานเนอะ
เบาะสามารถเลือกได้เลยนะคะว่าจะเดินด้ายสีแดงนะคะเดินด้ายสีดำเดินด้ายสีเทานะคะเบาะหนังสีดำเบาะหนังสีแดงนะคะหรือว่าต้องการแบบสีสลับกัน ต้องการแบบไหนนะคะ แถมให้เลย ตามใจลูกค้ามากเลยอะ
และใครนะคะอยากได้รถยนต์เท่แบบมีสไตล์แบบนี้นะคะกดติดตามช่อง YouTube รถโตโยต้าไว้เลยค่ะซื้อกับใครนะคะรถซื้อโตโยต้าถ้าอยากได้เท่ๆแบบนี้นะคะต้องซื้อกับเซลเมสายเปย์และ
ใช่ ค่ะ เซลล์แหม่มใจดีเท่านั้นค่ะ
เท่านั้นนะคะเพียงเท่านี้นะคะคุณจะได้รถยนต์แบบนี้ค่ะอย่าไปซื้อที่อื่นนะคะกดติดตามช่องไว้ค่ะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้เราต้องลาไปก่อนเพื่อที่จะไปรับจองแล้วก็เซ็นสัญญากัน
ค่ะ ใช่
กับลูกค้าคนต่อๆไปเนาะ
ใช่ ถ้าใครอยากดูนะคะ ดูไลฟ์สดนะคะ หรือว่าอยากดูคลิปวิดีโอที่รถที่แต่งแล้วนะคะ อยากแต่งเป็นสไตล์ไหน หรือว่าดูเป็นแนวทางในการแต่งนะคะ บอกเลยว่าให้ดูที่เพจนี้เพจเดียวนะคะ หรือว่าที่ช่องนี้นะคะ ช่องรถโตโยต้าค่ะ
ค่ะแล้วก็ add ไลน์ไว้นะคะติดตามข่าวสารโปรโมชั่นรถยนต์นะคะโตโยต้าทุกรุ่นเลยนะคะที่ LINE แอดรถโตโยต้านะคะก็จะไม่
ถ้าใครต้องการแคมเปญแบบสดๆเลยนะคะ ให้แนะนำให้โทรเข้ามาได้เลยนะคะ
ทวนกันอีกครั้งนะคะเบอร์เมย์นะคะ 0821989939ค่ะ
เบอร์แบบนะคะ 0867576999 ค่ะ
call center ไม่ต้องโทรมาเลยนะคะ
<laughs>
<laughs>
โอเค วันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ